สวัสดีนะครับน้องๆม .หก วันนี้พี่หนึ่งจะมาอธิบายรายละเอียดนะครับของคอร์สการแจกแจงปกตินะครับอาจจะเรียกว่าเป็นบทที่สองนะครับของสถิติม .หก ก็ได้ อย่างที่พี่หนึ่งบอกแล้วว่าสถิติม .หก จะแบ่งเป็นสามบทนะครับหรือสามหัวข้อใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นบทที่สองแล้วนะครับดูจากชีตก็เห็นละเป็นไง บางๆใช่ไหมดีใจกันเป็นแถวเลยนะครับบทนี้ใช้เวลาเรียนไม่มากนะครับแต่ที่สำคัญคือบทนี้เนี่ยชีตสั้นๆชีตบางๆแบบนี้นะครับออกข้อสอบ PAT หนึ่งเกือบทุกครั้งเลย นะครับสี่ครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับในช่วงปีห้าห้าถึงห้าแปดนี่เรียกว่าออกทุกครั้งเลย นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าน้องจะไปสอบตรงสอบโควต้าหรือสอบ PAT หนึ่งเนี่ยตั้งใจเรียนบทนี้ให้ดีนะครับผมก็เอาเป็นว่าโชคดีได้เกรดสี่ทุกคนละกัน นะครับก็ คงไม่มีอะไรมากสำหรับบทนี้นะครับ ขอบคุณครับ